โอเคค่ะทุกคนก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะเจ้าวันนี้มาอยู่ในเกม zone four Extreme กันดีๆที่ไม่ต้องเล่นไปเหอะไปไปเกมอื่นเถอะเอ้ยไม่ใช่เล่นก่อนเล่นก่อนโอเคครับทุกคนเราก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานโคตรนะทุกคนประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านปีนะทุกคนวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะทุกคนนี่ตีบวกทุกคนคลิปนี้เจ็บช้ำน้ำใจแน่นอนตีบวกนี่นะครับทุกคนเก่งอักขวาสองตัวนะครับ ตุ้ยเก่งอักขวาสองตัวทุกคนแล้วก็นี่นะทุกคนเป็นหมอนแม่ทุกคนจะตีจนกว่าจะถึงอสองร้อยนะฮะทุกคนถ้ามันไม่ถึงก็ เออช่างแม่แล้วกันทุกคนถือว่าทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วกันทุกคน อืมโอเคทุกคนงั้น ไปกันครับทุกคนลุยฟืบไม่ได้เจอกันนานแล้วเว้นหวังว่าน่าจะใจดีกับเรานะมาทุกคน ประเดิมนี่เลยเก่งออกขวาตัวแรงนะฮะ ดูซิว่าจะไปถึงไหนตีย่อมไม่ไม่ได้เสียดายทุกคนตีตีไปเถอะ คนทงคอนเทนต์ไง <laughs> ไม่ได้ใช้ทุกคนถ้าตีอ่ะถ้าตีได้ก็ดีใจทุกคนถ้ามันตีไม่ได้ก็เออถือว่าเราดวงไม่ดีตีไม่ได้เองโทษใครไม่ได้โทษวันคุ้งเฮ้ย ไม่ใช่ละ <laughs> ดูจากสถานการณ์วันนี้ก็ น่าจะมาดีทุกคนเพราะว่าเพราะว่าแบบไม่ได้ตีเกือบเกือบสองอาทิตย์ทุกคนแต่ลงคลิปล่าสุดไปคืออะไรนะเออนานแล้วทุกคนไม่ได้ตีเลย ประมาณแบบ สองสามอาทิตย์ทุกคน ทิ้งช่วงนานโคตรไม่รู้ว่าแว่นจะคิดถึงกันหรือเปล่าแต่ถ้าคิดถึงกันก็อย่าไปทำร้ายกันเลยแว่น เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะจ๊ะเจ้าแว่น อย่าทำร้ายฉันเลย ชิว เฮ้ยติดเพื่อนเออนายจะมาลงมา ฮะฮะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนอะทุกคนเปิดคอมร้านไม่ได้เลย ฝนฟ้าอากาศเนี่ยคือแบบบุมบัมบุมบัมอะทุกคน ใครที่ฝนตกก็ ดูแลหลังคาบ้านตัวเองดีทุกคน <laughs> ช่วยดูแลตัวเองทุกคนดูแลหลังคาบ้านพายุฝนฟ้าคะนองอะไรเงี้ยอืมอันตรายเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวมันมา มันมาสภาพอากาศได้ไงวะเนี่ย ไปทุกคน จะนานไหมคลิปเนี่ย ทุกคนคิดว่ามันจะนานวะ ไม่รู้เหมือนกันคิดว่าอาจจะไม่ อาจจะแบบ ครึ่งนึงหายไปเลยครึ่งนึงหายไปเลยเอ๊ะ ถ้าครึ่งนึงหายไปเลยก็แล้วแต่เหอะ ไม่ง้อหรอก <laughs> ชิว เออ ชิวอะทุกคนไอ้ ปุ๊บ ไอ้หยา หนึ่งเจอนะคะ โอเค <laughs> <laughs>
Dark wave.
มันจะมีสัญญาณแปลกๆหรือเปล่านะ ไอ้ครับทุกคนลุย
Break it down.
ไปอันนี้ก่อนเลยชิ้นหนึ่ง ไปรถแบบไม่มีอีโก้ทุกคนแต่ก็ช่างมัน ไม่มีอีโก้ไมโลโอวัลติน ไปครับ แปลกๆทุกคนไม่มีอีโก้ไมโลโอวัลตินอะไรนี่ ไปครับ ไปครับทุกคน <laughs> แปลกๆอ่ะ ตื้อดื้อวันนี้แบนจะเอาเราไหมนะ เราอุตส่าห์ห่างหายไปตั้งนานไว้ทุกคน หายหายไปนานขนาดนี้แว่นก็ต้องคิดถึงเราปะ เออจะมาโองมาเอาอะไรนี่ไม่ได้ด้วย เฮ้ยหมา บุกสีขา รถดิ เอื้อ <laughs> โอเคไม่เป็นไร ไอ้ หุยเขาขุดได้กี่เอ็มอ่ะทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งเอ็มนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันให้เราแต่งเยอะมันเอาเราแน่ไปทุกคน จากประสบการณ์ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย ล้านปีที่ตีบวกของมานะเว้ย ชิ้นเนี่ยไม่รอดยังไงก็ไม่รอด นานอ่ะอืมนานเกิน มา ไป <laughs> โอเค อีแว่น ก็จะมาเล่นเล่นกับฉันไม่ได้นะ โอเค ขอย้ายไปตีชื่อก่อนละกัน ชิวๆทุกคน ฮิฮิ เอ้ย ไอ หายไปแล้วครับชิ้นหนึ่งไป ไปที่หนึ่ง อีหยา ยังอยู่อ่ะทุกคน <laughs> ไปครับบุคคอีห้า จังหวะนี้ขออนุญาตใช้ทรงใช้สูตรทุกคน ไหนวะอันลักกี้อันลักกี้ อัน ลักกี้ ไหน โหโคตรถูกทุกคนดึงมาหมดเลยแล้วกัน เอ้ย ฮะ หนึ่งร้อยไปโอเค นี่เป็นสูตรทุกคนสูตรอะไรก็ไม่รู้อ่ะ สูตรสิ้นเปลือง สูตรสิ้นเปลืองเฮ้ยไม่จะมาลดให้เราทำไมตีแต่ไปเลยไม่โดนเรา สักอย่างเหรอเพื่อน ดูทุกคนขนาดตีเราเนี่ยวันนี้คนตีเราขนาดนี้ นี่แค่ตีเรานะเพื่อน ไม่นะ ไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันยากทุกคนโอกาสอะไรเนี่ยทำไมเวลาเราตีของตีง่ายกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้มันไม่เอ้ย ช่วงนี้ก็แสดงว่าเราเป็นไปเรื่อยๆทุกคนเป็นช่วงมาช่วยแล้วคนได้ทำของเยอะนี่เดี๋ยวของใหม่มาด้วยทุกคนวันพุธวันพุธที่เท่าไหร่ที่แปดถ้าของดีน่าจะมาตึงน่าจะมาจัดกันนะทุกคนถ้าเป็นของดี เดี๋ยว แล้วเมื่อไหร่ไอ้นี่เราจะตามสูตรตามสวยทุกคน ยังเหรอ เอ้ย ไปดิ ไปครับ ปิ้ง หายไปเร็ว ทุกคนมันหายไปเร็ว โอ้โหทุกคน ยูฮูสบายใจแล้วเว้ยเย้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  อันนี้คือต้องดีใจไว้นะ โอเคทุกคนน่าจะให้คิดถึงกันละมั้งก็นั่นแหละทุกคนตามที่เห็นเลย ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเลยเอ๊ะก็ช่างมันทุกคน ก็ ฝากติดตามมาด้วยทุกคน <laughs> ฝากติดต้องติดตามมาด้วยนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบายเจอกัน